สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเด้อจ้า มาเฮ็ดแกงอ่อมนำกันจ้า แกงอ่อมแซ่บแซ่บเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ ซอยตะไคร้กับหอมแดงค่ะ ซอยแล้วก็สิตำใส่นำกันนะคะ ใส่พริกจักสองหน่วยสามหน่วยค่ะ แล้วแต่เด้อจ้าผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ด ใส่ตามต้องการได้เลยจ้า นุชก็สิตำตะไคร้ก่อนค่ะ แนวมันแหลกยากเนาะจ้ะเนาะ มันแข็ง
อืม แต่ถ้าเราลองเอาอยู่ในกระดาษ กล่องอะไรหนูหนูไม่รู้
แหลกแล้วเราก็ใส่
อืมกล่องอะไรคะ
พริก แล้วก็หอมแดงจ้า
กล่องอะไร
เทเกลือใส่จักหน่อยค่ะ มันจั่งตำง่ายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บ่กระเด็นพร้อมค่ะ
หยอดในกล่องก็แล้วกัน
ตำให้แหลกประมาณหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ให้ละเอียดคักค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้า
แม่คะหนูทำเสร็จแล้วค่ะแม่เอาไปล้างเสร็จ
ก็สิบ่ค่อยแหลกหลายปานใดเนาะจ้ะ ประมาณนี้ ใช้ได้แล้วค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้นี้ได้เลยค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ด อั่น อ่อมแบบใส่ข้าวคั่ว ใส่ผัก อั่น อีเลิดเนาะจ้ะเนาะ หอมหอม แล้วก็ข้นข้นนิดหนึ่งนะคะ ใส่น้ำพออุจุจ้า ปิดฝาให้เดือดแหน่จักหน่อย จากนั้นก็พอเดือดแหน่จักหน่อยแล้ว เราก็สิใส่ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงชูรสจ้า แล้วก็ใส่ปลาแดกเด้อค่ะ ปลาแดกก็สิใส่เป็นปลาแดกแบบนี้จ้ะ มันสิแซ่บค่ะ แซ่บกว่ากันเนาะพี่น้อง
เนี่ยไอ้รถกระบะสีดำของคนที่ฮะดูแลโต๊ะสนุกอะตอนนี้ไป มันมันเพิ่งออกไปปีกว่า ใช่ออกสองปีออกสองปี
ใส่พระเอกของเราลงไปก่อนเลยค่ะ กบค่ะพี่น้องกบ มื้อนี้อ่อมกบเด้อค่ะ อ่อมกบตัวใหญ่ใหญ่จ้า ขั้นตอนนี้ก็บ่ต้องไปคนเพิ่นหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งบ่คาวค่ะ ระหว่างนั้นหนูก็สิใส่ อั่น ผักกะหล่ำปลีกับบักเขือไว้แล้วค่ะ
ได้ได้
อืม
มันเจ้า
สุกพอดีค่ะ หอมคักพี่น้อง ฉีกใบบักกูดใส่แหน่จักใบสองใบจ้า แล้วก็สิหั่นใบชะพลูลงไปค่ะ ใบชะพลูหรือว่าใบผักอีเลิศเรานี่ล่ะค่ะ ก็สิใส่หลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใบชะพลูกับพวก ไอ้ เมนูอ่อมนี่เข้ากันดีดีเด้อค่ะ ใบสดก็สิเอาไว้แกงกินกับแกงหน่อไม้จ้า แซ่บเข้ากัน ใส่หลายหลายไปเลยค่ะ มีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ ใบชะพลูเนาะ เทิงช่วยขับเสมหะ เจริญอาหาร ขับลมเนาะจ้ะ อีกหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ บำรุงดีสำหรับ อั่น คนที่เป็นเบาหวานนะค่ะ กินแล้วก็ช่วยลดได้จ้ะ ลดเบาหวานได้ ผักสุกแล้วก็สิใส่ต้นหอมอีก เติมเพิ่มความหอมจ้า แล้วก็เติมข้าวคั่วลงไปทีหลังนะคะ แล้วก็เราก็สิคนข้าวคั่วให้เพิ่นสุกแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็สิใส่หลายเติบนะคะข้าวคั่ว ประมาณนี้จ้ะ ผู้ใด อั่น มักแบบตำข้าวเบียร์ใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ใส่ข้าวเบียร์ก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าหนูสิใส่ข้าว อั่น มักใส่ อั่น ข้าวคั่วหลายกว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันหอมนะจ้า ข้าวคั่วสิหอมกว่า ส่ำนี้ก็แล้วแล้วค่ะ อ่อม อ่อมกบใส่ อั่น ผักใส่ใบชะพลูเนาะจ้ะ ใส่ข้าวคั่ว เฮ็ดน้ำพออุจุ นัวนัวแซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้า
ที่ดูแลผม เออ มา
ไม่ต้องแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่ต้องแล้ว พ่อพ่อไม่ต้องรับไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว
ว่างหั้นอยาก อั่น จืดแหน่จักหน่อยจ้า เพิ่มผงปรุงรสกับเกลือลงไปนิดหนึ่งค่ะ
หลับตานานๆเลย
ส่ำนี้ล่ะจ้า พอดีแล้วจ้า
หลับตา หลับตาก่อน หลับตา หลับตา หลับตาก็ปิดเลยหลับตาก็นอน หลับตาตลอดนะ นี่หลับตา พ่อเปิดตา
แซ่บแรงล่ะบัดนี้พี่น้อง แซ่บคักแล้วจ้า มาเด้อจ้า แล้วแล้ว อ่อมกบใส่ผักใส่ใบ อีเลิศค่ะ หอมหอมแซ่บแซ่บนัวนัวนำกันจ้า มาเด้อจ้า นุชก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า